ครับผม สวัสดีครับ พ้อกับณัฐอีกเช่นเคยนะครับ กับเสาร์วันที่ 15 มิถุนายนนะครับ พุทธศักราช 2568 ครับ วันนี้มาหมายเต่างอยนะครับเนาะ เฮามาเจาะเบิ่งเห็ด เบิ่งดูว่าสิมีเห็ดหยังเกิดขึ้นครับผม ตามมาเลยครับ นะครับ หาเบิ่งกันเลยครับ ว่าสิมีเห็ดหยังนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เบิ่งครับเห็ด เบิ่งเห็ดแดงครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม้แรกของเฮานะครับ นี่เป็นเห็ดแดง เบิ่ง ถ้าเบิ่งฝ่ามือผมนะครับ ว่ามัน <laughs> ครับ นี่ครับผม นี่คือเห็ดแดง โอ้ ครับ เบิ่งครับ คนกับเห็ดครับผม เบิ่งหน้าคนกับเห็ดนะครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ สวยๆ ครับ สามดอก จุ่มเดียวครับ เดี๋ยวณัฐสิย่างไปเดินไปเรื่อยนะครับเนาะ มารับชมรับ เดี๋ยวสิให้ได้รับชมกันครับว่าสิมีเห็ดหยังอีกแน่ครับผม พิกัดก็คือโคกเต่างอยนะครับเนาะ มื้อนี้ลองมาแวะมาเยี่ยมชมเบิ่งครับผม ว่ามันสิมีเห็ดหยังออกบ่ อันนี้ก็คือเป็นเห็ดชนิดแรกครับ เป็นเห็ดแดงใหญ่ เห็ดกอใหญ่ครับผม โอเคครับ เยี่ยมครับ ครับผม ครับผม อู้ นี่ครับ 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 หมู่หนึ่ง เอ้ย นี่ครับ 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 ดอกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆ นะครับนี่ นี่ครับ สวยๆ เลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ครับผม สวยๆ นะครับนี่ ใส่เลย เป็นเห็ดแดงไงนะครับเนาะ เห็ดกอแดงไงครับผม